สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องบอเบียร์ดัมซิ่งนะครับทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอย่างไรครับ นี่ครับมาขุดสระครับ ขุดสระให้ขุดสระถมที่ให้เอ่อพิตะนะครับ เอ่อพิตะหกล้อซิ่งครับผมนี่วันนี้ก็ มาแต่เมื่อเช้าแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้องเอ้ยครับไม่โคเองครับยากครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วครับนี่ ทีมงานกับพักเที่ยงครับเสี่ยต๊ะเพิ่นได้หยังมาเลี้ยงเนาะนี่ YouTube เพิ่นได้หยังมาเลี้ยงเขาเนาะนี่ เพิ่นนะ เพิ่นนะครับนั่งอยู่ห่มไม้ครับเพิ่นเราเบิดละ อืม ทีมงานก็กำลัง แซะดำครับ แซะดำนะครับติดกระบะครับพี่น้องเอ้ย ดินก็เปียกๆแห้งๆแน่ครับขุดไม่ลึกมากครับประมาณสามเมตรกว่าๆครับ นี่ ทีมงานเราก็ ขยันขันแข็งเลยทีเดียวนะครับ วิ่งกันสามคันครับ วันนี้ เบาๆพอสามคันนะครับเพราะว่า งานบ่หลายครับ งานประมาณ ร้อยสองร้อยสามร้อย สี่ร้อยเที่ยวนี่แหละครับ อืม
เหยียบคันเร่งเนาะ
เป็นไง
เหยียบไปดิรถรถแห้งไง
ฮะ โล่มอยู่ บ่โล่มนะไม่โค้งไง
แม่งนี้ง่าย
เออ โอ้ ยางจันปูมุนมั่ง จะได้เสยแล่นดิน
เฮ้ย เป็นอย่างมัน
แต่ไปเล่นหินแต่เที่ยวเดียวแล้วรู้เรื่อง
ซื้อไม้รถเนี่ย
ในการซ่อมไม่แห้งเนาะ เออคือว่า
ในงานในงานที่สักสองเดือนนี่
แอร์ แอร์เย็นฉ่ำเลยเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ยอดเลย
ทำไมเอ็มลอยมาใต้
โอ้แดดแห้งพี่น้องเลย แดดแรงจริงครับนี่
มันทำแบบนี้
หืม อืม
ที่เขา
มื้อนี้ก็แล้ว
แทงเนี่ยเขาได้พูดไปแล้วเด้
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกับเขาครับ YouTube เพิ่นได้หยังมาสู่กินครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลย นี่ครับสระก็ขุดไปแล้วประมาณร้อยร้อยกว่าเที่ยวนะครับนี่ มีทั้งลูกรังดินทรายแล้วก็ ดินดานพี่น้องโอ้ โลมกับโลมครับ ตอนแรงๆบ่มาขุดครับมาขุดตอนเปียกๆ ที่ถมก็สองไร่ครับ สองไร่แต่ถมสองสองร้อยเที่ยว YouTube เป็นหยังมาสู่กินเนาะ YouTube
พันแล้วยังไปยังกลับเนาะ
ป่นปลาทูบ่
รู้ว่ากูอีโกงมึง
ฮะ
ไม่เราละว่าซ้ำนี่แม่ร้อยเที่ยวแม่ เจ้าว่าใส่ละตัวมากินมื้อนี้
โอ้เจ้าไป เจ้าไปโดนๆมันหยัง เออ
เบิ่งกงกงเอาร้อยเที่ยวแม่เจ้าว่า
ยังบ่ทันเรียน
ดินลอย
อิหยังวะ
หยังอยู่ เอ้ย
เบิ่งลูกพี่น้อง
เสมอ
เบิ่ง
โอ้
หลังกันแท้เลยเด้ล่ะจ้า
เบิ่ง
เสมอหลังกันแท้แล้วนี่
เสมอหลัง
เบิกสายนี่แล้วมันฮอดเครื่องให้เด้อนั่น
พี่น้องเอ้ยว่าซั่นนะ
เทื่อสิเต็มนี่มันสิบ่หมดหน้าข่อยบ่โอ้ตายให้หน้าทั่วฝ่ามือนี่บัดนี้
เอ้ยว่าดำอ่านตาหน่วยถึง
จะว่าพ่อกี่หาเว้นจะว่าพ่อเลย หมดหน้าข่อยแล้วสิพ่อก่อนเนาะโอ้ยยังวะ
พ่อไปตามนี้แล้ว
เอ้ยกูว่า
โอ
เออ
บัก้ตาบ่ได้บอกกับเมียมัน
เรียบร้อยครับ
ผมตามนี้ก็จะพ่อละเฮา
อืม
พ่อพ่อพ่อเป็นหยังเฮากินข้าวแล้วก็กลับบ้าน
ถมก็บ่ได้เอาเงินมึงจะเอาซ้ำใดอีกกูบ่ได้ถามเอาเงินเอา
เออถมกับถมฟรีแหม
ผมก็
ไทย
นั่นแหละ
ไปจะแล้ว
ผมผมเส้นเนาะ
น้ำมูกน้ำมัน
ผมบ่เซ็นดอกถมฟรีเลยเออ
อืม
ผมถ่ายคลิป
เจ้าจะไปส่งไปเซ็นหาหยัง
เงินทองบ่ได้ไปเว้าไปหยังกัน
ผมถ่ายคลิปซื่อๆนี่นะ
ถ่ายคลิปเป็นพยานเราเด้อบ่ต้องจ่ายตังค์
เออ บ่ต้องจ่าย เอฟซี
บ่ต้องจ่ายมึงเอาไว้กูกูสิตีมือมึงเลย
เป็นพยานให้ข้อยเลยนี่ ถมฟรีเลย
เห็นบ่
เออ
แต่เงินใน
สุดยอดทำไหนวะสิ
นั่นแหละเจ้าเจ้าซ้ำไหนนี่
เงินในบัญชีกับบัญชีไผบัญชีมัน
นั่นแหละ
แต่อย่าหลงโอนว่ามันที่ตาละ
จัด จัด
เออเศร้าเศร้า
สงสัย
จัด
โอนแล้ว
อยู่นะ
ให้เต็ม
เศร้าโอนแล้วเผื่อไว้
หลาย
เบิด
แล้วเดี๋ยวนี้
แสนอยู่นะนี่นะ
เบิดแนวขายแล้วเศร้าได้โอน
เศร้าเดี๋ยวโอน แล้วก็เบิดเงินซื้อบ่
เออ
โอ้
ขายจนเบิดเลย
เบิดเงินซื้อแล้วมาหาถมที
เบิดเงินซื้อ
เบิดเบิดมองเฮ็ดครับเบิดเวียกเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกูจะอายคนดิ
ก็เลยมาหาหล่อเงิน YouTube
คอนเทนต์นะมันบ่มีหยังถ่ายแล้ว
มันมีหยังถ่ายเอา
เออเฮาเฮาถมที่ถ่ายคลิปเลย
อืมถมที่ถ่ายคลิป
ไปไปถมหน้า
ถมฟรีก็หากันบ่โอ
มึงก็บ่ไปเอาที่ตะเลือไปเอารถบดเนาะมาเรียนบดหน้ามึงถ่ายคลิปไป
้ นี่
เอาแม่งแม่งมาแม่งมาอยู่
สนับสนุนเลยครับ
บ่บดบดก่อนเลยเฮา
ปลาเราสนับสนุน YouTube ครับถมฟรีครับ
แม่งมาเก็บแล้ว
เพราะว่า
ทนทนถ่ายคลิปเนาะ
เออถมแล้วจะรถเกียรมาเกียรครับ อู้ต้นไม้มันหลายโพดจัน
เอาเนี่ยต้นกอกว่าทุบออกเลย
แล้วแล้วบ่ค่อยสิใส่ให้เพื่อนเราไถหน้าให้ข่อยพร้อมด้วยนี่
เออ
ไถหน้าพร้อม
ไถเขาว่ามีแต่ลูกลังเลย
พ่อหาหน้าที่บ่
เฮ้ยหน้าเนี่ยหายปิดเลย
อืม
ไถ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 หน้าพร้อมพร้อม
อันมองรถว่าเหยียบคืออยู่นั่นแหล้วมองรถพวกทอเหยียบนี่
เหยียบมันก็ได้แล้ว
เป็นเปียงเป็นเปียงเลย
ตามจริงมันต้องจ้างผู้ดำแล่นเหยียบไป
คักเลย
ลา
พุ่น
อืม
เที่ยวบอกม่วงใส่จานเอา
มาหาเอาลงมาให้ เป็นอยู่เขาแล้วเดี๋ยว
เอาบอกม่วงใส่เนาะ
เพิ่นได้เพิ่นได้อันนี้ลาบลาบเห็ดครับ
มัน มันสิ
อันนี้ลาบเห็ด
ปนปนปนปลาแดก
อันนี้ป่นป่นปลาทู
ดอกกระเจียว
เบิ่ง
ลาเพชรดอกกระเจียวบ่
ทานครับ
ตำผักบุ้ง
เว้าขึ้นมาเมียเฮ็ดกับข้าวดีเด้ไปซื้อกับข้าวร้านค้ามันกูแดกปาก เออ มึงสร้างให้มันเฮ็ดไปกูกินมึงนะ หากูจะได้อายุยืนไปอีกจัก
อืม
สิบปี
แม่นแม่นวะ
เออ
ของเสียเลย กินหมกม่วงว่าวะคือสิแซ่บว่ะ
เสียบอยู่
อืม เบิ่ง พี่น้องหุ่นคนขับรถดำเฮาอู้โปะหัวรวยๆเลยบ่ไหวแล้วเว้ยติดกระบะเว้ย
จับพวงมาลัยมันบ่คือจับเฮเด้เบา
เมื่อเอาดินกะลางมาแต่ความไปตักตะกังเทิงใส่หมู่เขาก่อนไป
อื
เขาก็โชะแต่ว่าติ
ม มันก็ติดเบิดนั่นล่ะ
เอ้ยสวยๆนี่นี่ปอกตานะเอาสวยๆเลย
ไม่ผ่านได้ว่าซั่น
ก็ไม่อันนี้เราคะเนไว้เฉยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ YouTube ไปแต่งเอง
ค่าชะนี
มัน
โอ้มันเก่ายากได้หัวหน้าลูกลังนี่
ถ้าถ้าขุดถ้าถ้าถ้าเฮ็ดไปบ่เป็นก็ก็ลงมาลงมา
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ฮอดมือกูไว้ฟ้าบ่ต้องตีเทียมยากเลย
เดี๋ยวจัดให้
เออ
ให้ไว้เราเฮ็ดให้นี่มีเกลือมปลาเด็กน้อยเลย
เดี๋ยวใส่ขุดเองครับพี่น้องเถอะเบิ่งเด้อ
มาได้ว่าถึงตะรวมแล้วจ้าถึงไรนี่เนาะ
ผมใส่ขุดเองเลยนี่
พ่อใหญ่เราไอ้
งูนางเล่งยุนฝุ่นเนี่ยเป็นหาเป็นสิบเลยสองข้าง เออพ่อยังได้อีก
โอ้ บ่ใหญ่นี่
อีกไปอีกมาแม่เก่าอยู่ใต้ล้อรถตกเป
เดี๋ยวอาจารย์
แม่โคตกเนาะ
ลงแม่โอ้ย
โอ
อีก้ มาแล้วก็ว่ากูว่าก็เป็นว่ามึงละบอกกูเนี่ยเพิ่นว่าซั่น บอก ดึงไรดิมึงดึงลงมาจากกองหน้า
ข้าวเจ้า เจ้าของข้าวเหนียว
พ่อยังได้พ่อยังอีก
อีก
อีกไปอีกมามันไปเตรียมจากข้างล่าง
กับเขาวนี่ปานงานวัดครับ
เห็นแต่รถไม่โคตรตัวตกเปลง
มีหลายอย่างครับ ปลากระป๋องมีบ่บีมเฮา บ่
ได้ไปหาอันขวานนั่นนั่นว่า
อืม
กินทางวะ
อันขวานผ้าว่าออกแล้วรถติดสะ
พอกินข้าวเหนียว
มารอ
ท้องเลยวะ
รอเฮ็ดงาน YouTube แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เบิดงานแล้วปลาเราก็ตกงานครับ
เอ้ยกูมาไปไถหน้ากันเลยเด้อ
นี่เดี๋ยวไถหน้าคอยนี่ ไถเลย
โอ้สมศักดิ์ศรีมาไถบ่ได้เงิน
ไถฟรีเนาะ
ไถให้กูเฮ็ดงานฟรี
เดี๋ยวก็จะโพสต์ลงบ้านปาชีเลย ใครอยากได้ดินเที่ยวละสองร้อยสวยๆติดต่อพี่ตะครับ
หมดเลยเลยนะ
ลอก ลอกทั้งนาว่าซั่น
อืม
หมดพอดีแล้วหน้าคอยนี่ทมมึง
เขาบอกข้าวเจ้า
มีทั้งมีทั้งดิน
แง่มึงดำเว้ย
ลูกรังและดินทรายนะครับ
กูเดี๋ยวงัวมากินกลางเว้น
มาม่อนมึงขาเฮ้ยเบิ่งเบิ่ง
ซึ่งดินดัน
มา
เบิ่งมองถมกับเบิ่งมองขุดเด้อเปล่าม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 ันสิหมดหน้าแล้วนี่
เออเบิ่ง
มันสิได้เศร้าเลยนี่เฮา
แน่ มึงก็จะว่ามึงใจน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยเอาสั้นสองก็ได้
เออเออเออลงลงลง
เอาอีหลี
ลงลง
บ่แต่มันต้องเปิดทางนี้มาก่อน
เออนั่นแหละลงลงลงก็ได้ถ้าเดี๋ยวมันสิบ่ปุ๊บบ่เต็มนะ
เอาเอา เอาที่รถ
เอาสั้นสองก็ได้
บ่แกต้องการ
บ่อันนี้แหม่อันสั้นสองเฮาบ่เบิดก็ได้เฮาก็เอาเลิกนึงปีหน้าก็มาเอาต่อมาอีกก็ได้สั้นสอง
มาหายังมีครับผมเลย
คันว่ามันบ่เบิดนะแต่ว่า
แกต้องการสองสามร้อยเที่ยวนะ
ต้องต้องการชาร์จหน่อยๆแต่ว่าดินหลายๆ
บ่ยาก
มันแนมมัน
บ่ตาน้อยๆดินดินหลายๆเที่ยวว่าซั่นเนาะ
เทแล้ว อาจารย์มาในลูก
โอ้ยเอาดินหน่อยๆเที่ยว
เดี๋ยวจัดให้
ดินหน่อยๆเที่ยวจะได้หลายๆเลย
ดิน
โอ้เท่อย่าง
นั่นล่ะ
แบบใดวะ หลายๆเที่ยวจะได้ดินน้อยๆโอ้
บ่เอาสาหน่อยๆแต่ว่าได้ดินหลายๆแต่ว่าหน่อยๆเที่ยวแหม
ว่าได้เจ้าว่าได้เจ้าหันหลักไปหันก็สองแน่หนึ่งแน่แล้วเนาะมื้อนี้
งานเหมางานเหมา
ขึ้นซ่าๆ
ก็ดำเทบ่เบิดแน่
ตัววันหาสิบเลยครับบ่แล้วว่าเหมือนร้อยหนึ่งโห
เห็นบ่
เจ้าว่าบ่มันฟ้าวปานใดยัน
มันก็ว่า เล่นซ่าๆได้หลายๆ
ดำฮอดแต่ว่าสุดเนาะแต่ว่าเอาดำลงไปเลยหาไมโครมา
แค่ดินบ้านเหมือนได้กลายเป็นเครื่องเครื่องขั้นแมวโอ้ตายเลย
ไปใส่อีกสองตักแล้วเนาะ
เอาไปคอยเห็นคือสูตรบังไฟเนาะเห็นเห็นก็ผากว่า ขึ้นสูงสูง
โอ้กับเขาหลายพูด
ลงซ่าๆ
คากเรือโอเคครับเดี๋ยวรับประทานอาหารเย็นก่อนครับ
ลงใกล้ๆในเวลาหลายๆก็ว่านะ
เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็กระจัดในสูตรนั่นตัว